สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ST เกษตรบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับ มาปลูกคะน้ากันนะครับ นี่ก็คือ คะน้ายอดนะครับ เพชรน้ำเอกนะครับ นี่นะครับผมซื้อแบบซองมานะครับ ซองก็หน้าตาเป็นงี้ครับ มันมีหลายแบบนะครับ ตามร้านนะครับ ลองเลือกมาดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรา ก็เอาทิชชู่นะครับเพื่อนๆ ใส่ไปใน กล่องพลาสติกนะครับ หรือว่าอับเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆมีอับแบบไหนนะครับ ก็คือ นำมาเพาะได้นะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ที่บ้านมีแบบไหนนะครับ เอาแบบนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำน้ำมาครับ น้ำมาใส่นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาแค่ชุ่มๆเปียกๆพอนะครับ นี่นะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่นะครับ เมล็ดนะครับ ผมซื้อมาแค่ไม่กี่บาทนะครับ 20 บาทได้มั้งครับ นี่นะครับ นี่เม็ดเขานะครับ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดเล็กนะครับ เทลงไปนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะปลูกไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยเทประมาณนี่นะครับ แค่นี้นะครับ ปลูกเอาไว้กินนะครับ ปลูกไม่เยอะนะครับ ผมเทแค่นี้นะครับ ก็ขึ้นเยอะแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คือพับซองนะครับ เก็บใส่ตู้เย็นนะครับ เราจะพับกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นำทิชชู่นะครับ มาปิดทับบนอีกหนึ่งชั้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับ แล้วนำน้ำนะครับลด ใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำฝามาปิดนะครับ ทิ้งระยะเวลาไว้สักประมาณ1วันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารากของเขานะครับ จะยาวสักแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่2แล้วนะครับ หลังจากที่เรานำเม็ดคะน้านะครับ ใส่ไปในกล่องพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะบ่มรากนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารากเขาจะออกมายาวสักแค่ไหนนะครับ จริงๆแล้วผมจะทิ้งไว้แค่สักวันเดียวนะครับ แต่ผมเพิ่งว่างนะครับ ก็เลยมาเปิดวันที่2นะครับ โอ้โหทุกคนยาวนะครับ ใช้ได้เลยนะเนี่ย ต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มเอาลงถาดเพาะกันเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ และนี่นะครับเป็นถาดเพาะนะครับ ที่ผมเตรียมดินลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเรามาลงกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็รดน้ำทุกวันนะครับ เช้าเย็นก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ต้องดูอุณหภูมิด้วยนะครับ ว่ามันชื้นหรือว่ามันร้อนหรือมันแห้งยังไงนะครับ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมานะครับ